สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุดินนะคะ ในหัวข้อที่ว่าช่วงนี้นะคะ จะมีคนมารักเราไหมนะคะ ตรงนี้ ธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงนี้นะคะ เป็นดวง โดยรวมเนาะไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงใช้นะคะ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คงไม่ตรงค่ะทุกคนไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะธาตุดิน ช่วงนี้นะคะธาตุดินหนึ่งดาบขึ้นมาไอ้ขอขอโทษค่ะ คิงถือดาบนะคะ King of Swords ขึ้นมา คุณอาจจะได้พบเจอคนที่ มีความชัดเจน มีความโดดเดี่ยว มีความเป็นผู้นำ แต่ไม่ค่อยโรแมนติกก็ได้นะ คนนี้เป็นคนตรงไปตรงมาเป็นทหารเป็นตำรวจก็ได้ หรือนิสัยที่เขาเป็น คนตรงๆ เป็นคนที่ไม่ได้หวานนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ได้ด้วยนะ บุคคลนี้นะคะ อาจจะเป็นผิว ค่อนข้างขาวๆนะคะ ขาวๆสูงๆหน่อยๆเนาะ เดมเพรส นะคะ ถ้าท่านชายอาจจะได้เจอนะคะ เพศหญิงที่ คนนี้มีพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะฐานะการเงินการงานที่มั่นคง นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์ค่อนข้างอวบๆหน่อยๆ ผิวผ่องๆนะคะ ตรงนี้ นะคะ The World นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆ ต่างประเทศต่างชาติได้ด้วย หรือแม้แต่เป็นคนต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนไทยเราก็ได้นะคะ ที่ไปทำงานต่างประเทศก็ได้ The Judgment นะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือไพ่ออกมายังไง แม่หมอจะอ่านแบบนั้นนะคะ ตรงนี้ The Judgment นะคะ แล้วก็บวกหกถ้วย อาจจะเป็นคน เดิมๆของคุณก็ได้นะ เพื่อนเก่า สมัยเรียน puppy love เก่า คนเคยดิวเก่า หรือแม้แต่คนที่คุณมีจิตผูกพันกันมาแต่อดีตชาตินะคะ ตรงนี้สิบเหรียญ คนคนนี้เป็นยังไงบ้าง คนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นในการสร้างเงิน สร้างงาน สร้างฐานะนะคะ เพื่อนๆ เป็นคนในครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มุ่งมั่นเกี่ยวกับการเงิน การงาน เดินหน้าสู่ความสำเร็จ นะคะ แต่ถ้าเรื่องความรักเขาก็อยากมีนะ สมมตินะคะ หรือคุณกำลังคุยก็ได้ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่ามันโยกกับสิบเหรียญพวกนี้ โยกกับพวกนี้คือ บ่งบอกถึงว่าต้องมั่นคงเรื่องเงินเรื่องงาน เหมือนมองการไกลต้องสร้างอนาคตก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่แต่ชัดเจนนะ คบทีละคนเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง นะคะ ไพ่ตรงนี้หนึ่งถ้วยเนาะนะคะ เป็นคนที่ รู้สึกดีกับเราแหละนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วสองถ้วย นะคะ สองถ้วยคุณกับเขาก็คงรู้สึกดีต่อกัน ถ้าอย่างนั้นไม่มีสองถ้วยขึ้นมาแล้วค่ะ จะได้เจอโซเมต จะได้เจอคนที่ใช่ นะคะ จะได้เจอคนที่มุ่งมั่น คนที่พยายามเพื่อกันและกัน นะคะ ตรงนี้นะสิบถ้วยเป็นความเติมเต็ม โหไพ่ของพวกคุณออกมาดีนะ ธาตุดินช่วงหลังๆนี้ออกมาดีมากๆเลย นะคะ คนคนนี้ นะคะ คุณอาจจะเคยพูดเรื่องอนาคตกับเขา หรือถ้าถ้าโสดจริงๆยังไม่เจอใครคุณจะเจอคนที่พร้อมที่จะสร้างอนาคตกับคุณนะ แต่แม่หมอบอกเลยว่าธาตุดินถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็คือเขา ที่มุ่งเน้นอ่านะคะเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะเหมือนอยากมีบ้านอยากมีรถเออมีเงินเก็บสักนิดหน่อยก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยแต่งงานแบบนี้นะคะแต่ว่า คือคบกันนะแต่ว่าความสำคัญนะมันจะเอาไปเป็นเรื่องเงินกับงานเป็นหลักก่อนส่วนความรักเราก็ไปควบคู่กันนั่นแหละค่ะแต่มองถึงตรงนั้นเป็นจุดสำคัญมากกว่า นะคะ ขอดูนิดนึงบางคนอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะนะคะมีใครมาง้อคุณด้วยตรงนี้ อ่านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้เป็นคนมุ่งมั่นนะคะ ที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงบ้าง The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ เป็นคนต่างชาตินะคะต่างถิ่นแดนไกลเป็นคน ที่ต่างอายุต่างศาสนากับเราอายุเยอะนะคะ Emperor ที่จริงเขาเขียนอย่างนั้นแต่ถ้าประสบการณ์ที่หมอดูดวงมานานมีคนอายุน้อยนะคะแต่เป็นลักษณะ Emperor ก็มีคือคนที่มีความตั้งใจเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะเห็นไหมนะคะมีความรับผิดชอบสูงหน้าที่การงานโตกว่าวัยก็มีเยอะแยะสมัยนี้นะคะสามสองไม่ทาสองถ้วย หกเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ อ่าพฤษภลัคนาพฤษภ The Judgment Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎสองดาบแปดเหรียญหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งไม้เท้าโอเค ความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุดินคำว่าที่ผ่านมาคือเมื่อวาน ห้าวันที่แล้วเดือนที่แล้วอย่างนั้นนะคะก็คือที่ผ่านมานั่นแหละแม่หมออยากรู้ว่าทำไมถึงพูดเรื่องอดีต จะได้รู้ว่ามันใช่เรื่องของคุณไหมนะคะแล้วปัจจุบันนะคะตรงนี้มันก็จะสื่อว่าอ๋อมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณนะคะมาดูกันนะคะ ที่ผ่านมามีใครมีความรักที่เป็นคนเดินทางบ่อยเป็นสถาปนิกเป็นนักออกแบบหรือ เขาเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือไม่ก็เป็นคนต่างชาติหรือไม่ก็คนประเทศเราเนี่ยแหละแต่ไปทำงานต่างประเทศนะคะอยู่ไกลก็ได้นะคะเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นเห็นไหมคะพวกนี้คือ มุ่งมั่นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะแต่ถ้าเป็นความรักแม่หมอบอกเลยว่าที่จริงอ่ะ คุณกับเขาอ่ะเป็นความรักที่สามารถอดทนนะคะ The Chariot เป็นสภาวะที่ต้องอดทนต้องต่อสู้ฟันฝ่าเขาจะต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อคุณแหละ แต่ความสัมพันธ์นี้ เขาจะเห็นไหมคะ ตอกเงินตอกทองเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทรัพย์เพื่อสร้างอนาคตกับคุณก็ได้นะที่จริงคุณกับเขาก็ยังรักกันดีนะ ความสัมพันธ์มีคนที่เมตตานะคะหรือบางท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจหรือเปล่าหรือมันสับสนมันซับซ้อนนะคะหรือสองดาบจะอยู่หรือจะพอแค่นี้ นะคะตรงนี้ คุณอยากได้ความชัดเจนมากกว่านี้ก็ได้หรือมันเป็นความรู้สึกว่าเราอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ หรือถ้าบางท่านที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งนะคะ The Chariot มันคือความขัดแย้งก็ได้นะคะ อ่า The Chariot คือความขัดแย้งกับสองดาบเนี่ยที่เรามีปัญหานี่แหละไม่ว่าจะอยู่ไกลกันสปริงสองตัวนี้ก็เหมือนขาวกับดำยินและยาง ที่เราคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจแต่เกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกันเห็นไหมคะสองถ้วยคืนดีกันมันก็เหมือนกลับมาคืนดีได้นะคะตรงนี้นะ อ่าทีนี้แม่หมอขอดูนิดนึงบางคนอาจจะคุยกับแพทย์กับหมอได้ด้วยนะคะ มาดูตัวตนคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะเจอบ้างธาตุดินเป็นยังไง หกไม้เท้าเห็นไหมคะขึ้นมานะคะ คนนี้เป็นคนมุ่งมุ่งมั่นเรื่องเงินเรื่องงาน The Sun เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่โดดเด่นทีเดียวละนะคะ เด็กถือเหรียญอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ที่อายุที่แตกต่างก็ได้นะ สามเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ แปดเหรียญ โอ้โห มีแต่เรื่องเงินออกมาเลย คนคนนี้คิดแต่เรื่องเงินนะคะ เพื่อนๆคิดแต่เรื่องมุ่งมั่น เรื่องต่อสู้ เรื่องงานนะคะ แต่เป็นคนเห็นไหม ที่คุณมีปัญหา มีโอกาสได้ด้วยนะคะ หรือถ้าโสดแปลว่าคนที่จะเข้าหาคุณนะเป็นคนโดดเด่นนะเพื่อนๆ The Star กับ The Sun ในส่วนใหญ่ ถ้าไม่สวยไม่หล่อก็โปรไฟล์ดีหน้าตาดีมีชื่อเสียงมีความโดดเด่น แต่โดดเด่นมากโดดเด่นน้อย อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านนะนะ แต่แต่แน่นอนล่ะเขาเป็นคนโดดเด่นแล้วกันนะคะ ในสังคมในองค์กรนั้นๆเนี่ยสองถ้วยนะคะ เขาคงมีความรู้สึกดีต่อคุณนะเรารู้สึกดีต่อกันแล้วแหละนะคะ แต่ความสัมพันธ์น่ะเห็นไหมคะ The World ขึ้นมาแล้ว เหมือนความสัมพันธ์พวกคุณน่ะต้องพยายามเข้าใจกันมากๆนะคะ เพราะว่าบางขั้นอาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะคะ พวกคุณก็ยัง move on เป็นวงกลม เห็นไหมใต้สำรับเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเรื้อรังเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ค่อยเข้าใจกัน เป็นเพราะอยู่ไกลกันได้ด้วย แต่ที่จริงใจลึกๆพวกคุณก็ยังรักกันนะสำหรับบางท่านที่คบกันอยู่ แต่ว่าคนนี้นะคะเขาก็อยากเดินหน้าคุณแหละ แต่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าเขามีสิ่งที่ยังตั้งใจอยู่นะคะ เป็นแปดเหรียญพวกเนี้ยนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานแม้แต่คนโสดนะ คุณเจอคนเนี้ย เขาก็รู้สึกดีกับคุณแหละเหมือนกันเลยนะคะ ชอบแหละ คุณไม่ได้คิดเอง แต่เพียงแต่เขาอะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักนะคะ เพื่อนๆนะ ประสบความสำเร็จอยากได้ชัยชนะนะคะ อยากต่อยอดธุรกิจ อยากการเงินการงานที่มั่นคง ก็ดูนะคะ มีแต่เรื่องเงินน่ะนะคะ แม่หมอว่าเขาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณนะ คุณก็คงรับไว้เหมือนกันนะคะ แม่หมอว่าคุณควรรับไว้ ถ้าท่านชายอยากเจอผู้หญิงที่เก่ง มีความสามารถทำงานเก่ง เป็นคนเด่น มีชื่อเสียง เป็นคนมีความสามารถนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เนี่ย แต่ถ้าที่ผ่านมาคุณง้องแงงกันก็มีโอกาสได้คุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ เพราะไพ่สองถ้วยมันมารอแล้วนะคะ แม่หมอจะอ่านไพ่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าโสดอ่ะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ เพื่อนๆ ที่มาเติมเต็มสิบถ้วยรอตรงนี้ละ อ่ะสิบเหรียญก็ตรงนี้นะคะ แต่อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่คุณอาจจะมีปัญหากันได้ด้วยระวังนะคะ อ่า เช่นไม่ ไม่เข้าใจกันฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มีส่วนนะคะ อ่า มาขอดูนิดนึง ขอดูว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับธาตุดินบ้างนะคะ The Star หกไม้เท้า สองถ้วยนะคะเพื่อนๆ ในมือไม้เท้าบางคนระยะทางนะคะ มีส่วนเนาะ เด็กถือถือไม้เท้า Knight ถือถ้วย เนี่ยขนาดความคิดของเขานะคะ ถ้าคุณมีปัญหาที่ผ่านมาเขาก็อยากจะกลับมาคุยกับคุณอีก ยังรักอยู่นะคะ ยังคิดถึงกันอยู่ แต่ถ้าโสดมีเกณฑ์นะคะ เขาชอบคุณนะ เห็นไหมตกตำแหน่งความคิดเนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยก็คือสองถ้วยก็คือรู้สึกอยากเริ่มต้นกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆคบกันไป คำว่าค่อยๆคบกันไปของพวกแปดเหรียญนะคะเพื่อนๆนะ หกไม้เท้าพวกเนี้ย มันเป็นไพ่ชัยชนะแห่งความสำเร็จนะคะ แม่หมอบอกก่อนนะ มันมีเป้าหมายในการคบนะคะ เพราะว่าคือแจงให้ฟังนิดนึงบางท่านใช่เลยนะคะ ค่อยๆคบจริงแม่หมอช้ามาก คบมาสามปีแล้วนะคะ สามเดือนทักมาครั้งหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุยกันในทุกวัน แต่ค่อยเป็นค่อยๆไปนะตาค่ะ แต่ต่อยอดเรื่องอื่นนะคะ พูดเรื่องอนาคตด้วยกันนะคะ เรื่องเงิน อยากมีครอบครัวแบบนั้นแบบนี้เก็บเงินแบบนั้นแบบนี้เราจะแต่งงานกันแบบนั้นแบบนี้ นั่นแหละค่ะ คือคบแบบมีเป้าหมายนะคะ Emperor นะคะ เขาก็คิดว่าคุณเป็นคู่เขานี่แหละนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันต้องเกื้อกูลกัน ถ้าโสดนะคะ แม่หมอบอกเลยคนนี้เขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขา เห็นไหมคะ M Empress กับ Emperor ขึ้นมา ไพ่ Major ชุดใหญ่นะคะ ราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินี The World คือความเข้าใจนะคะ ธาตุดินเป็นความรักที่มั่นคง ไม่ได้แปลว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามา พอคุณคบใครคุณก็อยากมั่นคงกับคนนั้น แล้วเจ็บแล้วเราก็จะเจ็บนาน เราไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ คนคนนี้ก็คงเหมือนกันละค่ะ น่าจะผ่านการเรียนรู้อะไรมา ความรักเขาก็เลยต้องการความเข้าใจจากคุณนะคะ เขาก็รอนะ รอที่จะเจอ รอที่จะคุย รอวันเวลาดีๆ รอวันที่เราจะได้เคียงคู่กันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ เนี่ย ถ้าโสดเนี่ยพบรักนะคะ มินบอกเลย เนี่ยนะคะ เขาก็มีความหวังเป้าหมายกับคุณ แต่ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าใครที่มีปัญหาอย่างที่แม่หมอเล่านะคะ เนี่ยเขาก็ยังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะนะ ขอโอกาสนะ ขอความเข้าใจ อยากกลับมาคืนดี มาเดินหน้ากับคุณต่อนะนะคะ เพียงแต่เขาอาจจะไกลหรือทำงานเยอะทำงานมาก ไม่มีเวลา ยิ่งท่านชายเจอผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยควีนถือไม้เท้าเนี่ยไม่มีเวลานะ ถ้าท่านหญิงก็เจอผู้ชายที่ถ้าเป็นคนไกลนะคะ แม่หมอบอกเลย หรือต่างชาติ หรือคนไกลที่ทำงานต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย คุณจะเจอเลยคนที่เดินทางบ่อยทำงานเยอะโปรเจกต์เยอะนะคะ คิงถือเหรียญพวกนี้คืออยากได้มั่นคงก่อน อืม มาดูกันนะคะ มาดู action ของธาตุดินความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง คิงถือถ้วยหนึ่งเหรียญ สิบไม้เท้าค่ะ ขึ้นมาเลยงานเยอะจริงด้วย ถ้าไม่ใช่คุณงานเยอะแปลว่าคนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่คุณจะเจอนะคะ อ่า นะคะ ห้าถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ ไฮลาแฟน ไนท์ถือถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า ควีนเหรียญ ควีนถ้วยนะคะ The Hermit อ่า แล้วก็ไพ่ตรงนี้มีใครสองคนอยู่ด้วยนะคะ ธาตุดิน แปดเหรียญนะคะ หกถ้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะมีปัญหาแค่ไหนนะคะ เราจะจับมือกันให้แน่น ถ้าใช่แล้วนะคะ มันไม่ห่างหายหรอกค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล คุณก็เป็นคู่กันนะ คู่กัลยาณมิตรนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นคู่ที่ร่วมสร้างบุญด้วยกันมานะคะ เมตตาต่อกันนะคะ ไพ่ตรงนี้เมตตาคือความรักความเข้าใจ ถ้าเจอกันก็หมั่นสร้างบุญเกื้อหนุนกันไป ความสัมพันธ์คุณไม่ได้มาเล่นๆหรอกค่ะ จะมั่นคงค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ มีเป้าหมายคือการแต่งงานคือการอยู่ร่วมกันเห็นไหมคะ ไพ่พวกนี้คือชัยชนะนะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาช่วงนี้นะคะ ง้องแง้งกันมีโอกาสได้ได้กลับมานะ ไพ่ขึ้นมา สองสาม รอบแล้วอันนี้นะคะ ถ้าบางคนถามไม่ทำไมมีแต่คนเก่าๆนะคะ เออ ถ้าคุณไม่มีคนอื่นเขามีไง <laughs> นะคะ สมมติเหมือนที่คนคุยนะคะ ที่ผ่านมาตะกี้เขามีปัญหา เขาห่างกันไปเขาเงียบใส่กัน สิบ วัน สิบห้า วันเนี้ย เขาก็มีเกณฑ์ได้กลับมาคุยไงนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าคุณโสดนะคะ ถ้ามันถูกจริตกับแม่หมอ คุณก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ นะคะ ตรงนี้นะ นะคะ มันไหว้พระมันสวดมนต์แม่หมอว่าชาวธาตุดินบางคนเนี่ย ชอบปฏิบัติธรรม ชอบอยู่เงียบๆนะคะ อยากได้คนที่ศีลเสมอกัน ถ้ามีปัญหาจะมีการมาเคลียร์ใจ แต่ถ้าความรักคุณคบใครอยู่ช่วงนี้แม่หมอบอกเลยว่าเขามีเป้าหมายคือคุณ แต่ความรักน่ะ เขาอยากสร้างอนาคตนะคะ ตอกเงินตอกทองนะคะ เก็บทรัพย์เก็บเงินเห็นไหมคะ งานเยอะงานมากนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆนะคะ ความรักเนี่ยนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ บางคนก็เดินทางบ่อย ทำให้ความสัมพันธ์มันก็ยังมีกันและกันนะ นะคะ โอเค แม่หมอขอไพ่สรุปและแนะนำสุดท้ายดีกว่า ไพ่จะสรุปและแนะนำยังไงบ้าง สิบเหรียญ แปดเหรียญ หกถ้วยอันหนึ่งดาบ สเตนนะคะไพ่ใต้สำรับ The Sun ความสดใส ความอบอุ่นใจ คนที่จะเข้ามานะคะ วันเวลาที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เรามีคนของเราบ้างไหมธาตุดินอาจจะเคยคิดอย่างนี้ คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้รู้สึกว่าโลกทั้งใบนะมันช่างสดใสอบอุ่นเข้ามาแล้วนะคะ คนคนนี้เขาจะมีความพยายามเพื่อคุณนะคะ จะก่อร่างสร้างตัวกับคุณสิบเหรียญนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ แต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหางองแงงกันในที่ผ่านมาเงียบนิ่ง หรือมีปัญหาไม่เข้าใจก็มาเคลียร์กันได้นะคะไพ่ตรงนี้นะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ นะคะ ตรงนี้ไพ่บอกว่าคือความรักบางครั้งมันต้องมีอดทน มันมีบททดสอบหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราเป็นบททดสอบนะคะ ถ้าใช่แล้วมันก็ไม่ห่างหายอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ตรงนี้ เขาก็รักคุณนั่นแหละบางท่านนะที่คบกันอยู่ตอนนี้ หรือจะเจอคนที่ใช่ แต่ความสัมพันธ์มันจะต้องมีอะไร นะคะที่ต้องมาสร้างอนาคตก่อนนะคะเมื่อหมออ่านมันโทนนี้หมดเลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวช่วงนี้แม่หมอไม่สบายนะคะ ฟังเสียงก็คงรู้ ขอเคลียร์คิวเก่านะคะ ให้จบก่อนแล้วแม่หมอก็จะพัก หลังวันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ถ้าถ้ามันดีขึ้นแม่หมออาจจะรับดูดวงนะคะ ตอนนี้ขอพักก่อนนิดนึงนะคะ อ่าขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามตั้งแต่ นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้แล้วคนติดตามใหม่ด้วย มีแต่สิ่งดีๆรักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ